การใช้เพลาหลังสเตอร์ของมอเตอร์ไซค์สามล้อ ถ้าเราใช้เพลาตรงเพลาแข็งใส่สเตอร์ และติดตั้งดิสเบรกไว้ตรงกลางทำเป็นสองล้ออยู่หลังมอเตอร์ไซค์เราถอดใส่ติดตั้งแบบนี้ ถอดดุมและลูกปืนออก เอาสเตอร์พร้อมดุมมาใส่และเชื่อมติดตรงกลางตำแหน่งที่โซ่ดึง แล้วเราก็ลองหมุนดูนี่นะครับ ล้อซ้ายขวาไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวอิสระได้ จึงไม่เหมาะ ที่จะใช้งาน เรามาดูตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้เป็นเพลาที่สามารถ ให้ตัวได้ หมุนซ้ายขวาได้ มีดอกจอกมีเฟืองอยู่ตรงกลาง เพื่อสลับล้อซ้ายขวาเพื่อไม่ให้ขัดกัน ตรงนี้ทำให้นิ่มนวลกว่าในการเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะนิ่มมากเหมือนรถยนต์ ไม่เหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ขับเคลื่อนล้อเดียวข้างเดียวทำให้ขัดกัน ถ้าต่อตรงทั้งสองด้านเวลาเลี้ยวจะมีปัญหา ตัวนี้เลี้ยวด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ ด้านใดด้านหนึ่งก็จะให้ตัวอีกด้านหนึ่งก็จะช้า ถ้าเลี้ยวซ้ายด้านซ้ายก็ช้า ถ้าเลี้ยวขวาด้านขวาก็ช้า ทำให้ล้อซ้ายล้อขวาไม่ขัดกัน เลี้ยวได้อย่างเป็นอิสระ นิ่มนวลกว่ากันเยอะเลย น่าใช้งานจริงๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณครับ